ข้อควรระวังในการขึ้นเครื่องบินครับ ช่วงนี้ก็เป็นข่าวใหญ่นะฮะที่เกิดอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกับสายการบินเพื่อนบ้านเราคือสิงคโปร์แอร์ไลน์นะที่ตกหลุมอากาศที่พม่า แล้วก็มาลงฉุกเฉินที่บ้านเรานะฮะมีผู้เสียชีวิตด้วย ซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจให้กับผู้เสียชีวิตท่านนั้นด้วยนะครับผม แต่วันนี้ก็มาคุยกันนะว่าการขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปกติสามัญแล้วเนาะแต่ก่อนการขึ้นเครื่องบินนี่จะเป็นเรื่องที่เฉพาะกลุ่มมากๆ ต้องมีฐานะกันจริง ๆ หรือเหตุการณ์พิเศษกันจริงๆ ถึงจะบินกันได้ แต่หลังจากที่มีเรื่องของ low cost airline เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสโลแกนของโทนี่เฟอร์นันเดสแอร์เอเชียนะฮะว่า everyone can fly เนี่ยทุกคนบินได้เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเดี๋ยวนี้บางทีเราบินไปถ้าบินในประเทศเนาะหรือแม้กระทั่งต่างประเทศเองก็ตามอะบางทีค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยถูกกว่ารถทัวร์อีกทำได้อย่างไร เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมมาอธิบายให้ฟังแล้วกัน แต่วันนี้อยากจะเตือนนะว่าไอการขึ้นเครื่องบินเนี่ยถึงแม้จะปลอดภัยนะเพราะว่าตามสถิตินี่ปลอดภัยกว่าการเดินทางบกด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของเขานะระเบียบเรื่องความปลอดภัยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างการเอาของขึ้นเครื่องนะว่าอะไรเอาขึ้นได้แค่ไหน power bank นะไปใต้ท้องเครื่องเงี้ยไม่ได้ เพราะว่า อุณหภูมิที่ใต้ท้องเครื่องมันก็แตกต่างกันความกดอากาศมันก็แตกต่างกันไอ้พวกที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยมันมีตัวเก็บบรรจุ มีโอกาสที่จะทำให้ระเบิดได้ แล้วถ้าระเบิดมันก็ทำให้เครื่องบินตกได้ขนาดนั้นเลยนั่นตอนขึ้นเครื่องเองเรื่องการใช้สัญญาณมือถืออะไรต่างๆ ก็ไปกวนเรื่องของเรดาร์หรือระบบควบคุมการจราจรทางอากาศเช่นนี้เป็นต้นเราต้องระวัง แต่มีอันนึงที่เราต้องระวังบางทีที่ที่เขาจัดการมาให้เราแล้วเนี่ยเราต้องนั่งตามนั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเครื่องบินลำที่ไม่ใหญ่นักเนี่ยแล้วก็ไปในสถานที่ที่มีความแปรปรวนทางด้านอากาศเนี่ยที่ที่เขา assign ด้วยระบบของเขาเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาควบคุมน้ำหนักของผู้โดยสารเนี่ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยให้มัน balance กันอยู่แล้วดังนั้นถ้าเราไปการเป็นก๊วนใหญ่ๆเนี่ยแล้วเราเกิดไปย้ายที่กันเองแบบนี้บางทีมันเอียงเหมือนเรือนึกภาพออกไหมเรือถ้าเราไปนั่งเอียงซ้ายด้านเดียวทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เอียงซ้ายเรือก็ล่มได้เครื่องบินเหมือนกันนะฮะบางทีเขาชั่งน้ำหนักเลยนะชั่งน้ำหนักเลยว่าผู้โดยสารเนี่ยน้ำหนักเท่านี้เขาพยายาม ให้มัน weight เท่า ๆกันนะฮะดังนั้นครับก็เอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะว่าการเดินทางโดยเครื่องบินปลอดภัยจริง แต่หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยต้องเคารพกติกานะที่เขาระบุไว้ไม่ว่าจะเป็นการใช้มือถือการโหลดของขึ้นเครื่อง หรือแม้กระทั่งน้ำหนักตัวเราเองครับผม